ยามมองยามไซกับข้าวบ้านๆที่หลายคนอยากกิน สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิไปยามมองกับยามไซครับ ช่วงนี้อยู่บ้านสิเฮ็ดบุญแจกข้าวสิมีญาติพี่น้องหรือว่าไทบ้านเดียวกัน มาซอยงานเตรียมบุญครับพ่อผมเลยเอามองกับไซลงไปใส่ในหนองไว้พอได้แนวกินกินเช้ากินสายพอกับข้าวแต่ละมื้อบ่ได้ใช้เงิน คนส่วนมากที่มาซอยงานสิเป็นคนมีอายุ แนวกินที่เพิ่นมักก็คือหนีบ่พ้นแนวกินบ้านๆสไตล์แบบอีสานบ้านเฮาอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ พ่อผมเอามองสามเส้นลงมากางไว้ พอได้ปลาไปปิ้งไปทอด มองสามเส้นแบบนี้ส่วนมากปลาที่ได้จะเป็นปลาน้อยครับ ยามมาบ่ไกลได้ทั้งปลานิลปลาขาวปลากระสูโดนๆเทื่อสิได้ปลาโลดตัวหนึ่งเพราะว่าใส่มองครั้งนี้บ่ได้หวังผลปลาโลดครับ ตั้งใจมาหาได้ปลาหยังก็เอา พี่น้องเคยเห็นแมงกินเลือดปลาบ่ ปลาลดตั้งใจไว้ ถ้าได้หลายก็สิแกง ถ้าได้น้อยก็สิทอด พอได้สู่ญาติพี่น้องหรือว่าไทบ้านที่มาซอยงานกินครับ ปลาลดตัวใหญ่ๆแบบนี้ไผเห็นไผก็มัก ยามมองเสร็จแล้วก็ย้ายหมายไปยามไซต่อ เฮาใส่ไซกุ้งในน้ำตื้นไว้นำครับ มาถึงไซแล้วก็ยกยาม ใส่ไซแบบนี้หวังผลกุ้งโดยเฉพาะ ยามไปแต่ละหลังได้บ่หลาย ค่อยๆท่อนสะสมกันไป กว่าสิยามครบก็ได้หลายพอดี การใส่ไซแบบนี้บ่ต้องมีเหยื่อล่อเด้อครับ แต่ก็ต้องมีแผงกั้นเพื่อใช้บังคับให้กุ้งเข้าไซนำ ปลาเล็กปลาน้อยจำพวกปลาซิว พวกปลาคาบของก็เข้ามานำหลายคือกัน ค่อยสิไปแยกกุ้งกับปลาออกจากกันเทิงฝั่งครับ หลังใดที่ยามเสร็จแล้วก็มัดก้นไว้ ใส่ไว้ในหม้องเก่า มื้อหน้าก็มายามได้ทันทีเลยครับ กุ้งฝอยที่ได้นี่ตั้งใจสิไปก้อยครับ ส่วนปลาซิวนั่นสิไปหมกหม้อถูกใจผู้เฒ่าเลยล่ะ ผมขออนุญาตถือโอกาสนี้บอกบุญพี่น้องนะครับ ในมื้ออื่นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม บริเวณริมหนองทงใหญ่สิมีหมอลำซิ่ง ถ้าผู้ใดบ้านอยู่บ่ไกลก็ขอเรียนเชิญมาเบิ่งหมอลำซิ่งนำกัน ในเวลา สามโมงเช้าฮอด สามโมงแลงสิเอาเบ็ดฝรั่งมาสิตีเหยื่อปลอมริมหนอง ฟังหมอลำไปนำก็เบิ่งเข้าท่าอยู่เด้ครับ หลังนี้ได้ฮอดปลาไหล ยามไซเสร็จแล้วก็ขึ้นฝั่งเพื่อไปแยกปลากับแยกกุ้งออกจากกัน ส่วนเทคนิคการแยกก็บ่ยากครับ กุ้งสิจมน้ำ ปลาสิลอยน้ำ ค่อยๆตักแยกออกจากกัน ผลงานที่ได้สิเป็นแบบนี้ กุ้งฝอยโตใสๆงามๆ ส่วนแม่ผมสิอาสาเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวเอง กุ้งกับบักกอกเป็นของเข้ากัน ใส่บักพริกที่คั่วเองตำเองเข้าไปสองช้อน ตามมาด้วยข้าวคั่วครับ น้ำปลาแดกกับผงชูรสขาดบ่ได้เลย คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมลอยออกมาตามดัง ใส่ผักแพรวที่เป็นผักคู่บารมีของก้อยกุ้งเข้าไปนำ สองอย่างนี้ต้องมีคู่กันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่ง ส่วนปลาที่ได้นั่นเอาไปหมกหม้อครับ ใส่บักพริกอ่อนเข้าไปนำ ปลาลดกับปลาอื่นๆที่ได้ไปทอดเข้ากันคักเด้อครับ